โรงเรียนนะครับได้ตั้งมาก่อน 30 กว่าปีแล้ว แล้วก็คือในส่วนของหมู่บ้านเนี่ยครับเพิ่งเข้ามาอยากมองแบบนี้ว่าอยากให้ลองช่วยพิจารณาดูก่อนนะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่ของโรงเรียนนะครับมีผลกระทบต่อทางหมู่บ้านจริงๆหรือไม่ เพราะในการร้องเรียนอันนี้ครับอาจจะเป็นเพียงแค่กลุ่มน้อยในส่วนที่ออกมาร้องเรียนนะครับ ก็เลยอยากให้ลองพิจารณาดูก่อน ในการเป่านกหวีดก็เป่าเพียงแค่ไม่เกินชั่วโมงอะครับ โรงเรียนนะครับได้ตั้งมาก่อน หน้านี้ครับใช้ประมาณ 30 กว่าปีแล้ว แล้วก็คือในส่วนของหมู่บ้านเนี่ยครับเพิ่งเข้ามานะครับมาอยู่ล้อมรอบในส่วนของตัวโรงเรียนเพียงได้ไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับผม ก็เลยเป็นข้อสงสัยแล้วก็เป็นในส่วนของเป็นอยากจะให้ช่วยเหลือ ตรงนี้ออกมาครับก็เลยได้แสดงความคิดเห็นผ่านตัว Facebook ออกไปอยากจะให้ลองพิจารณาดูครับก็คือโรงเรียนอาจจะมาอยู่ก่อนอาจจะเป็นหนึ่งข้ออาจจะเป็นข้อโต้แย้งก็ได้ครับว่าโรงเรียนมาอยู่ก่อนแต่ทำไมถึงไม่ปฏิบัติตามเนี่ยครับแต่ก็คืออยากจะให้มองอีกหนึ่งมุมว่าโรงเรียนมีการปฏิบัติในส่วนของการรักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียนที่มาโรงเรียนนะครับที่ออกจากบ้านมา ออกจากแบบว่าความรับผิดชอบของผู้ปกครองเนี่ยครับที่จะต้องส่งมอบมาถึงโรงเรียน ต้องมีการเดินทางหากเกิดอุบัติเหตุการเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับก็คือ เป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้รับผิดชอบจะไม่พ้นโรงเรียนนั่นเองอยากให้ลองช่วยพิจารณาดูก่อนนะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่ของโรงเรียนนะครับมีผลกระทบต่อทางหมู่บ้านจริงๆหรือไม่เพราะในการร้องเรียนอันนี้ครับอาจจะเป็นเพียงแค่กลุ่มน้อยในส่วนที่ออกมาร้องเรียนนะครับ ก็เลยอยากให้ลองพิจารณาดูก่อน เพราะว่าอย่างการเป่านกหวีดก็ไม่ได้ผมว่านะครับไม่เกินในส่วนของตัว กฎหมายกำหนดอยู่แล้วครับก็คือเป็นการส่งสัญญาณเพื่อที่จะให้รถเดินรถหยุดแล้วก็ให้นักเรียนเดินเข้าโรงเรียนนะครับด้วยความปลอดภัยนั่นเอง ในการเป่านกหวีดก็เป่าเพียงแค่ไม่เกินชั่วโมงอะครับก็หลังจากนั้นก็ไม่มีเสียงในส่วนของตรงนี้
ไม่เกินชั่วโมงทั้งเช้าและเย็น อันนี้ถูกต้องไหมคะ?
ช่วงเย็นอาจจะมีบ้างแต่คือในส่วนของเนื้อหาในส่วนของการร้องเรียนจะเป็นร้องเรียนในช่วงเช้าครับช่วงเช้า ใช่ที่มีปัญหาณตอนนี้คือขอให้ลองช่วยพิจารณานะครับในส่วนของคำร้องที่ยื่นต่อโรงเรียนนะครับว่าเหมาะสมแล้วหรือยังแล้วก็ถ้าหากยังไม่เหมาะสมยังไงก็ขอ ยื่นขอเรื่องรับในส่วนของตัวเอกสารกลับเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อแบบว่าให้การดำเนินการของโรงเรียนแล้วก็การดูแลของเด็กของคุณครูอะครับต่อนักเรียนได้มีความปลอดภัยแล้วก็มีวิธีเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าปกป้องนักเรียนที่ออกจากบ้านมาโรงเรียนนั่นเองครับ ในส่วนของการร้องเรียนนะครับพอมีการร้องเรียนเข้าไปทางโรงเรียนผมว่าโรงเรียนไม่นิ่งนอนใจอยู่แล้วครับที่จะปฏิบัติตามแต่ถามว่าถ้าในกรณีถ้าหาก วันนี้โรงเรียนนะครับทำตามความประสงค์ของหมู่บ้านโดยการที่ไม่เป่านกหวีดแต่การเกิดอุบัติเหตุนะครับถ้าหากมันมีมากขึ้นหรือการจราจรที่แบบว่าก่อนหน้านี้อาจจะใช้สัญญาณนกหวีดเนี่ยครับเพื่อที่จะระบายในส่วนของรถนะครับและทำให้ ในอนาคตรถมีการติดแล้วก็คือ ทำให้การจราจรภายหน้าโรงเรียน ไม่สะดวกอย่างเงี้ยครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ